สวัสดีค่ะ กะกะ ยี่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนจมามานาโนโอปี
เรื่อง
เนื้อ
การหา
กานา
ผลลบ
บุบุ
โดย
เด
การตั้งลบ
ตานาดม
หนึ่ง
นา
ให้นักเรียน
อาจารย์เอีย
จงเติม
เดินดี
ผลลบ
งงลง
โดย
เดิน
การตั้งลบ
ดาดาลบ
วงเล็บ
เดินเล็บ
มีกระจาย
ดิดาดา
ห้าข้อ
อาอ
และ
เน
ภาพ
อา
รถไฟ
เดินไป
ที่
ดี
เติม
เดิน
คำตอบ
ยำดม
สามข้อ
ยำนอ
รวม
เดือม
ทั้งหมด
ยาโด
แปดข้อ
แบงโอ
จงเติม
โดนเด
ผลลบ
โดเด
ลง
นอ
ใน
นาย
ช่องสี่เหลี่ยม
โดเดเดียม
ให้
ไอ
ถูกต้อง
เดดอ
ข้อหนึ่ง
อเน
เท่าไหร่
อ บ
หก
ดี
ร้อยยี่สิบสี่
อ นอ อนอดีปี
ลบ
ดม
สามร้อยหกสิบสาม
สามนออสิบสาม
เท่ากับ
สองดำ
สองร้อยหกสิบเอ็ด
ต่อ ต่อนออสิบเอ็ด ต่อต่อ เจ็ดนอ
เจ็ดร้อยห้าสิบแปด
เจ็ดนออาแปด
ลบ
ดม
หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
ดีนอตาตาตา
เท่ากับ
ตาตา
ห้าร้อยหกสิบหก
อานออดอ
ให้นักเรียน
อาอาเอีย
จงหา
ออา
ผลลบ
โรโร
โดยการ
โดยตา
ตั้งลบ
ดาโด
มีกระจาย
ดีดาดา
ทั้งหมด
ดาเบ
สิบแปดข้อ
ดแปดรอ
จงหาผลลบ
โรนาโรโอ
ข้อหนึ่ง
นอเน
สี่ร้อยห้าสิบ
ดี ดีออาดิ
ลบ
รม
หนึ่งร้ อยยี่สิบสาม
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
เท่ากับ
ต่อกับ
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
ข้อสอง
ต่อต่อ
สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
ลบ
ลบ
สองร้อยห้าสิบเก้า
สองร้อยห้าสิบเก้า
เท่ากับ
ต่อกับ
สองร้อยยี่สิบสอง
สองร้อยยี่สิบสอง
ข้อสาม
ต่อสาม
สองร้อยสิบสี่
สองร้อยสิบสี่
ลบ
ลบ
หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้า
เท่ากับ
ต่อกับ
หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้า ลบหนึ่งเก้า